สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Dalila Patimin รหัส 116330462007-8 ค่ะ จะมานำเสนอในข้อที่ 6 ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้อง config กับ VPN ของมหาลัย ดิฉันได้ทำการเรียบ config เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ต่อมาก็ให้สร้างด้วยการกดปุ่มเขียวมุมนี้นะคะ สร้างใช้ชื่อ ค่ะ แล้วก็ hostname ตามที่อาจารย์ได้ให้ไว้นะคะ โอเค ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ORCL ลอง test ดูนะคะ โอเค ตรงนี้เราผิดอยู่นะคะ ถ้าผิดจะขึ้นเป็นสีแดงแบบนั้นเลย นี่นะคะ แก้ไขเรียบร้อย ก็ยังผิดอยู่ เขาบอกว่าตรงนำ password โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ connect รอสักครู่ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็มาดูโจทย์ที่อาจารย์ได้ให้ไว้ในข้อที่ 6 กันนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ให้แสดงชื่อนามสกุลของพนักงาน แผนกที่สังกัด และเงินเดือน ที่มีเงินเดือนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเงินเดือนของแผนกที่พนักงานคนนั้นสังกัดอยู่ โดยเราจะเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็select ก่อนเลย select ชื่อนามสกุลค่ะอันนี้ก็เป็น first name last name แล้วก็ department Department แล้วก็ salary เพราะว่าเราต้องการหาเงินเดือนใช่ไหมคะ ก็เป็นเรียกใช้ salary ด้วย โดยทั้งหมดนะคะ เราใช้ table form ไหนในการเรียกเราก็ใช้เลย ตรงนี้เราใช้ตัว HR employee HR dot employee เราตั้งชื่อให้หน่อยก็เป็น e เนาะตั้งชื่อให้หน่อยอย่าลืมวรรคนะคะ ถ้าตั้งชื่อให้ e หลังจากนั้นนะคะเราเรียกใช้ตรงนี้อย่าลืมใส่นำหน้าก็จะเป็น e dot แล้วก็ตรงนี้เราใช้ของไหนก็อย่าลืมใส่ของนำหน้า ตรงนี้กับตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ ตัว first name กับ last name ยังไงก็อยู่ในของ employee อยู่แล้ว ต่อมาค่ะเราจะใช้ตัวนี้ เราใช้ตรงส่วนนี้ ในส่วนของโจทย์นะคะ เงินเดือนแล้วก็มีค่าเฉลี่ยสูงสุดเราจะต้องใช้ในส่วนของ subquery มาช่วยใช่ไหมคะ แล้วก็ subquery ก็ select ก่อนเลย select เราจะใช้เป็นค่าเฉลี่ยจะเป็น avg แล้วก็ใส่เข้าไปในฟังก์ชัน ถ้าตรงนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยของเงินเดือนก็เป็น salary เราจะให้ตัว avg นะคะ เป็นมีชื่อเล่น อย่าลืมวรรคหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เป็น a ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ department D ID เราใช้ฟอร์มไหนในการเรียกก็อย่าลืมใส่เข้าไป เราใช้ฟอร์มของ employee ใช่ไหมคะ ก็พิมพ์ ต่อมาเราเรียกใช้ hr.employee เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะสร้างกลุ่มของ department เราก็พิมพ์ group by ไปเลย group by department โอเค department group by department ID จากนั้นนะคะ ตรงนี้เราจะใช้เป็น salary เราก็ต้อง เอ้ย ไม่ใช่สิ จากนั้นเราจะใช้ตรงนี้เป็น subquery แล้วก็ใส่วงเล็บให้มันด้วย เพื่อจะให้มันเป็น subquery แล้วก็เราจะตั้ง subquery ตรงนี้เป็นชื่อว่าอะไรดี ใช้ gr เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ต่อมาเราจะทำ condition ก็ where Condition ของ e dot department id นะคะ e dot department id เท่ากับ gr dot department id แล้วก็อย่าลืมถ้าเราจะทำให้มันสอดคล้องก็จะต้องใส่ and เข้าไปด้วย ก็ e ต่อไป e dot salary ที่มันน้อยกว่า gr dot age โอเค ตรงนี้นะคะเราก็จะเป็นgr dot department แล้วก็ and อยู่กับ salary นะคะ ที่มันมีค่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ย ค่าเงินเดือนนะคะ ที่มีค่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเราลองมารันดูนะคะ โอเค คำสั่งสิ้นสุดคำสั่ง SQL เมื่อถูกต้อง รายที่ 3 ตรงที่สิ้นสุดไม่ถูกต้องของ department id dot ตรงนี้มัน department id เท่ากับ ment id and salary ลองดูนะคะ เขายังว่ามันไม่ถูก department ระบุไม่ถูกตัว e dot e dot e dot department id gr นี่ e dot department ทุกคู่นะคะ ภูมิ รายที่หนึ่ง รายที่หนึ่งนะคะ มันไม่ถูกต้องตรงไหน FIRST last name Depart E dot department DEPARTMENT โอเคเจอละ department ID พลาดตรงนี้ โอเค ลองดูซิ โอเค ตอนนี้มาแล้วนะคะ โอเค มาแล้วก็คือมา first name last name แล้วก็ department แล้วก็ salary ค่าเงินเดือนที่ต่ำกว่ามาตรฐานก็มาแล้ว โอเค ค่ะ ขอจบการนำเสนอในข้อที่ 6 เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ